กราบสวัสดีครับผมนายหัวมหาชัยนะครับมาอีกแล้วครับวันนี้กับ คล้านะครับวันนี้คล้าต่างๆมีทั้งนางพญาคล้าทองคล้าขุนแผนนะครับ แล้วก็นี่ครับคล้าหางนกยุงแดงอ๋อไม่ใช่ครับหางนกยุงเขียวนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับเรามาดูกันครับว่าวิธีการเลี้ยงคล้านะครับหรือดูแลคล้าเนี่ยเราดูแลอย่างไรครับให้เขาสวยงามแบบนี้ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับสีเงางามแบบนี้ครับนี่คือคล้าขุนแผนนะครับคล้าขุนแผนของเราเนี่ยก็โตแล้วนะครับ การเลี้ยงคล้าครับเป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็ดูแลง่ายสีสันเขาก็จะงดงามครับ คล้านี่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาแตกกอไวครับ คุณซื้อกอเล็กกอใหญ่มาไม่รู้ครับแต่ว่าเขาแตกกอไวมากทำให้เรานั้นได้เห็นถึงความงามของเขาเร็วมากครับแล้วเราจะเลี้ยงแบบไหนผสมดินยังไงถ้าเราจะขยายพันธุ์นะครับวันนี้นายหัวมีคำตอบให้ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ช่วยกดแชร์นายหัวหรือกดถูกใจนายหัวไว้ด้วยนะครับเพื่อท่านนั้นจะไม่พลาดคลิปดีๆของนายหัวนะ <laughs> นะครับก็นี่ครับเรามาว่ากันด้วยเรื่องคล้าขุนแผนครับคล้าขุนแผนเห็นไหมครับกองามนะเขาจะแตกกอแบบนี้ครับแล้วก็แตกกอไวสูงไวครับ วิธีนะครับขยายพันธุ์ก็คือแยกกอครับออกนะแล้วก็ไปเสียบแล้วใช้ดินแบบไหนล่ะนายหัวดินที่มีรูพรุนยิ่งดีครับนี่ฮะเหมือนนายหัวครับใช้ขุยมะพร้าวนะครับหรือมะพร้าวสับนะใส่ลงไปเลยนะครับใส่พวกนี้ลงไปเพื่อที่จะให้เขานั้นได้โตไวนะฮะแล้วแตกหน่อไวนะครับแล้วคล้าขุนแผนเนี่ยเลี้ยงยากไหมนายหัวไว้ที่แดดที่ร่มยังไงครับ พวกนี้นะครับไม่ชอบแดดจัดนะครับถ้าแดดจัดเนี่ยใบเขาจะไหม้นะครับเราก็ต้องไว้แบบหน้าเรือนบ้านนะครับหรือไม่ก็ไว้ชายคาแบบนี้ครับโดนแดดครึ่งวันเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าโดนแดดแดด ทั้งวันเนี่ยเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายครับดูแลง่ายนะ ขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับต้นนี้นะเราก็ได้เห็นถึงความงามของขุนแผนมหาเสน่ห์ครับถ้าเลี้ยงที่บ้านเนี่ยโอ้โหเป็นที่นิยมนะครับของไม้ชนิดนี้นะครับไม้คล้าเนี่ยนะครับตระกูลคล้าก็มีหลายหลากหลายแบบนะครับเหมือนนี่ครับนางพญาคล้าทองนะครับนี่ครับสวยไหมครับแบบนี้ครับสีขาวชมพูนะนี่เขาเรียกว่านางพญาคล้าทองด่างขาวครับนางพญาคล้าทองด่างขาวเนี่ยซึ่งเขาปลูกง่ายครับติดง่ายขยายพันธุ์ไวนะครับเป็นที่ต้องการของคนหลายๆคนทีเดียวนะครับเพราะว่าเขา โตไวแล้วก็สีสันสวยงามนะครับแล้วเลี้ยงอย่างไรล่ะนายหัววิธีการเลี้ยงนางพญา คล้าทองเนี่ยก็คือว่าครับนางพญาคล้าทองเนี่ยเขาชอบดินเหนียวดินที่อุ้มน้ำครับเพราะอะไรครับเพราะเขาเนี่ยแตกหน่อได้ไวนะแล้วก็ชอบน้ำเยอะแต่ไม่ชอบน้ำท่วมขังนะครับน้ำเยอะนี่ยิ่งดีครับเนื่องจากอะไรครับหน่อเขาจะแตกเร็วมากเลยครับขยายพันธุ์ได้ง่ายมากครับนะแต่ที่สำคัญครับเขาไม่ชอบแดดถ้า ถ้าโดนแดดนะครับกรณีที่โดนแดดเนี่ยเขาจะกินใบตัวเองนะครับใบนะฮะเขาจะแหว่งแหว่งเวิงเวิงนะฮะถ้าหากโดนแดดเยอะนะครับมิฉะนั้นครับอย่าให้เขาโดนแดดเยอะนะครับเพราะเขาไม่ค่อยชอบแดดสักเท่าไหร่นะครับแต่เขาชอบน้ำแล้วก็ดินประมาณดินเหนียวครับนะครับนี่ครับดูสิครับ เนี่ยข้างหลังนี่เป็นสีชมพูแบบนี้ครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ เป็นอะไรที่โตไวมากครับแล้วก็ออกหน่อได้เร็วมากนะใครที่ออกไปเลี้ยงเนี่ยก็แนะนำเลยครับ นางพญานะด่างขาวเห็นไหมฮะคล้าทุกคล้าเนี่ยมีความสวยงามนะครับแล้วก็หลายๆคล้านั้นที่เรานั้นนะครับได้นำเสนอไปนะครับก็มีความสวยงามที่เราก็มีจำหน่ายนะครับเหมือนนี่ครับ ขุนแผนเนี่ยต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางนี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกอใหญ่ขนาดนี้เราคิดดูครับว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับนี่ครับนางพญา อ๋อโทษขุนแผน <laughs> แหมพูดหลายๆอย่างนี่นายหัวก็สับสนเหมือนกันนะฮะก็เนี่ยขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนางพญาคล้าทองเนี่ยนะครับฟอร์มแบบนี้ครับ นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็หางนกยุงเขียวนะครับใครที่ยังไม่มีครับหางนกยุงเขียวหางนกยุงแดงนะครับจับจองเป็นเจ้าของซะนะครับเพราะเขาสวยงามจริงๆนะครับนี่ก็เพิ่งลงนะฮะ ก็มีอะไรก็คุยกับนายหัวได้ครับตามเบอร์โทรนี้เลยครับข้างบนนะใครที่สนใจนะครับแล้วนี่ครับริบบิ้นชาลีนะเราก็มีด่างชมพูสวยไหมครับแบบนี้ครับ ฟอร์มแน่นๆกอแน่นๆนะครับถ้าหากว่าเป็นเนี่ยเขาก็ย้อยลงมาได้นะครับริบบิ้นชาลีนะเราก็มีหลากหลายครับสุขสมใจปองเราก็ยังมีอยู่นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยคล้าครับวิธีการดูแลคล้าวันนี้เป็นไงครับนายหัวก็ได้บอกการดูแลแล้วก็การ ผสมดินอะไรลงไปให้เห็นแล้วครับว่าความสวยความงามของเขานั้นเลี้ยงไม่ยากนะครับเนี่ยเขาไม่ต้องโดนแดดทั้งวันนะครับให้โดนแค่ครึ่งวันก็พอนะครับหรือใครจะเลี้ยงไว้ในบ้านก็ได้ครับ นะพวกคล้าเนี่ยไว้ในบ้านก็ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็การดูแลก็ไม่ยุ่งยากการให้น้ำล่ะนายหัวเราจะให้น้ำอย่างไรครับให้น้ำเนี่ยก็ ให้ได้ตลอดนะวันละครั้งสองครั้งก็แล้วแต่ครับความขยันของแต่ละคนนะครับขยันน้อยก็ให้ครั้งเดียวก็พอนะครับเราก็ใส่วัสดุแบบนี้ไปนะครับที่มันอุ้มน้ำหน่อยนะไม่เป็นไรครับเขาตายยากพวกคล้าเนี่ยใครเลี้ยงคล้าเนี่ยไม่ผิดหวังครับเพราะว่าการตายของเขานั้นยากโอกาสที่เขาจะสวยงามให้เราเห็นได้ง่ายมากครับสำหรับวันนี้นะครับนายหัวไปแล้วครับฝากกดติดตามช่องของนายหัวด้วยครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ